เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้หลวงพี่มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ในการจองพระเจ้าบุญหลาย พระคู่บารมีของผู้สร้างบุญ ซึ่งหลวงพี่มีความตั้งใจมากที่จะสร้างพระเจ้าบุญหลายขึ้นมาเพื่อให้ญาติโยมได้นำไปสักการะบูชา เนื่องในวันเกิดของหลวงพี่3รอบ36 ปี ในปี 65 ที่จะถึงนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะรวบรวมปัจจัยไปสร้างพระอุโบสถวัดท่าศรีลาลมอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม และสร้างพระเจ้าบุญหลายองค์ใหญ่เพื่อเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถวัดท่าศรีลาลมด้วย พระเจ้าบุญหลาย พระคู่บารมีของผู้เกิดมาสร้างบุญ สร้างจากแผ่นชนวนมวลสารครูบาอาจารย์นามมงคลบุญ ทั่วประเทศมากกว่า 99 รูปรวมทั้งประเทศลาว เปิดจองตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม 2564 ถึง 4 มกราคม 2565 สร้างตามจำนวนสั่งจองเท่านั้น พระเจ้าบุญหลาย พระคู่บารมีของผู้เกิดมาสร้างบุญ รุ่น1 บุญหลายสร้างโบสถ์วัดท่าศรีลาลม ตำบลบ้านแก้ง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม 3 รอบมหาภาบารมี 2565 เจริญพร